โดน เฮ้ย สวัสดีนะทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับผม พามาตกอาจิอยู่แหลมแท่นเหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้เป็นน้ำบ่าย ตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 3:15นะครับ ลมตึงๆนะ ที่พามาหาพวก ไอเปียนะครับกันนะครับ รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะน้ำเนี่ยจะเป็นหัวน้ำลงนะอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เริ่มลงแล้วล่ะ จะเล่นเป็น หัวจิก2 กรัมนะครับ จิก2 กรัม มีเวลาน้อยนะมีเวลาช่วงเย็น ช่วงบ่าย 2-3 ชั่วโมงนะครับ จะได้กับข้าวนะ การตกอาจิเนี่ยเราต้องเปิดเบรกหวานๆนะครับสายเล็กๆนะ เพราะมันเป็นปลาขนาดเล็กนะครับ ถึงจะสนุกนะ สายเนี่ย 0.2 0.3 0.4 สายหน้าเนี่ยไม่เกิน5 ปอนด์กำลังดีนะครับ ไปหมายแรก มีตัวหรือเปล่า สำหรับคันตกอาจิจะมี2แบบนะครับเป็นคันที่เป็นปลาย tubular กับปลาย solid นะครับ solid เนี่ยจะเหมาะกับการเล่นหัว jig มากกว่านะครับปลาย tubular เนี่ยเป็นปลายโปร่งเนาะเล่นพวก micro jig ตัวเล็กๆนะเขา micro jig จะดีกว่านะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเล่นเป็นปลาย solid กันนะ มีคนหว่านแหด้วยนะไม่รู้ว่าเจอตัวปลาหรือเปล่าวันนี้ น้ำไม่ค่อยดีเลยนะวันนี้ น้ำอะไรดูขุ่นๆลมแรงเนาะน้ำก็เลยขุ่น น่าจะตีแคโรหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ตัวอาจิเปล่า ดูก่อนว่าเขาตีอะไรกัน หันหน้าสู้ลมหน่อย <coughs> เป็น micro jig 3 กรัมนะครับ หนักๆหน่อยนะต้องสู้ลม โหตกใจหมดเลยอะ จะยกอยู่แล้ว
รอดแล้วกลับบ้านได้
<laughs> รอดแล้ว ตัวสวย กัดตรงนี้เมื่อกี้เลย
จะตีเลย
น้ำมันเดินอย่างเนี้ย เดินลงใช่ไหม โดนแล้ว ใช่ไหม <laughs> ตาย ไม่โดน โดน ไล่มาอย่างงี้ไม่รอดดิครับ ไล่มามันไล่มา นี่เปียตัวที่สอง สองขอไม่มีหลุด ไงได้ยังเนี่ยใช้เหยื่ออะไรเนี่ย
พี่บอม ขอพี่คนนั้นหายไปแล้ว
เหรอ เขามาตกหมึกเหรอ
มาเขาตกอยู่เขา ค่อยไหนวะ
มันต้องเคาะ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 หน่อย มาแล้วเริ่มมาแล้วปะ มาขึ้นมาไอ้หนู มาอีกแล้วครับผม อ้าว มา ปลาคู่ปลาคู่ เฮ้ย ขึ้นมาไอ้หนู อุ้ยแรงดีจัดเลยตัวนี้ โอ้ยฟาวะเนี่ย ปลาฟาว ปลาคู่ โอ้ยเข้าปากอยู่ สายพันตัวมาเฉย นี่ครับทุกคนก็เมื่อกี้แบตกล้องหมดนะ นี่ก็ได้เวลาพักแล้วได้มา4ตัว ไอเปีย4ตัวนะครับ นี่ หนอนยางวันนี้ หนอนอาจีวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้กัดไมโครจิกล้วนเลยนะ โอเคนะครับทริปนี้เวลาน้อยนะครับไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม